แจ้งด่วนนะครับพี่น้องอสสอสมครับ ในพื้นที่ของท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับผอ.รพ.สต.หรือว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ห้ามทำนะครับ ห้ามทำที่ว่านี้คืออะไรครับ ห้ามทำที่ว่านี้ก็คือ การให้อสมมา ทำงานมาปฏิบัติงาน ที่รพ.สต.โดยจัดเป็นเวรนะครับ ไม่มีอำนาจหน้าที่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นเพียงพี่เลี้ยงเท่านั้นนะครับ การดำเนินการดังกล่าว ไม่มีในอำนาจหน้าที่นะครับต้องฝากบอกอย่างนี้แหละครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็น่าเห็นใจพี่น้องอสมนะครับที่ต้องมาดำเนินการ แทนที่จะเอาเวลานั้นไปประกอบอาชีพได้เงินได้ทองนะครับถ้าพูดไปแล้วอสมนี้เทียบกับข้าราชการระดับ3เลยนะครับ คราวนี้ข้าราชการระดับ3เวลามาปฏิบัติงานนะครับสมมติให้มาตั้งแต่ ประมาณ 8:30 นนะครับหรือว่าก่อน 8:30 นถึงเที่ยงเนี่ยก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าก็ตีเป็น4ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงครึ่งเกินแล้วก็เป็น4ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับถ้าได้เป็นค่าตอบแทนก็จะได้แล้ว200 บาทนะครับได้แล้ว200 บาทดังนั้นนะครับถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับอสม ไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่สามารถที่จะทำได้นะครับพี่น้องครับ ดังนั้นแจ้ง ท่านผอ.รพ.สต.นะครับพี่เลี้ยงที่อยู่โรงพยาบาล หรือว่าอยู่เทศบาลอะไรต่างๆนะครับว่าการดำเนินการดังกล่าวนี้นะครับไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง ตามระเบียบแล้วเราเชิญพี่น้องอสมมาประชุมแค่เดือนละ1ครั้งมาอบรมให้ความรู้นะครับวันนี้คุยเรื่องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในเรื่องที่ผอ.รพ.สต.ไม่ควรทำนะครับให้พี่น้องอสมเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วไม่มีระเบียบให้ทำนะครับแล้วก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สั่งให้ทำโดยเฉพาะสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกแชร์ต่อกันด้วยนะครับพี่น้องครับ แล้วถ้าหมอชาติมีเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับก็จะมาเล่าให้พี่น้องอสมฟังกันอีกอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
DJ.